สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาอีกแล้วครับผมรายการชีวิตสัญจรกินนอนเรียบง่าย และนี่คือ ร้านอีสานกองแก้ว <laughs> แยกกำนันแม้นกัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับแอ็ดดี้ ธันเดอร์นะครับ งานวันเกิดเจ้าของร้านนะครับ เซอร์ไพรส์แพนกล้องไปซิว่าผู้ใดนั่งกินข้าวอยู่
นี่ครับ
<laughs> พี่น้องจำได้บ่ครับ เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงหมู่ผมนี่แหละฮอดบ่ฮู้ได้ว่าสิมามื้อนี้
นั่งจานเขากูเลยหมอ
เออ ฮะ
นั่งจานเขากูเลย
<laughs> ฮอดบ่ฮู้ว่าสิมาบ่าวเอ เป็นหยังคือหัวกูมาเล่นเนี่ย
นะ
เป็นหยังคือหัวกูมาเล่นเนี่ย
เห็นโพดเนาะ
เห็นโพด <laughs> ฮอดบ่ฮู้ว่าหมู่สิมา เออเพราะแต่ว่าแฟนคลับมาแฟนคลับพุ่นล่ะย่างเข้าทางในย่างเข้าทางในแล้ว ไปหาโต๊ะนั่งแล้ว แต่ว่าหมอนี่มาแบบจ๊ะเอ๋แฮง
หิวข้าวหลายครับ
ไกลบ่
ไปกลับกับ80 โล บ่ไกลดอก
ไปกลับ80 โลเว้าอยู่นี่นี่ คือหมู่อุตส่าห์มาหาก็เลยจ่ายค่าแท็กซี่ให้ขามานี่ประมาณ300กว่าบาท ขากลับก็ประมาณ300กว่าบาท สรุปหมู่มาให้กำลังใจ <laughs> แต่ว่ากูเสียค่าแท็กซี่ให้ข้าวนี่ก็ได้ซื้อให้กินเด้เออ แต่ว่าก็ขอบใจหมู่หลายๆที่มาให้กำลังใจนะฮะ เพิ่นว่าเห็นแอ็ดดี้เช็คอินอยู่ก็เลยมาบัดนี้ผมก็นั่งแต่งตัวอยู่นี่พอดีอั่นเพิ่นก็เลยเอิ้นก็เลยอั่นย่างออกไปลัดเพิ่นก็เลยได้จ่ายค่าแท็กซี่ให้กัน <laughs> แล่นรถอยู่บ่มื้อนี้
หือเรียนแล้วเนาะ
หิวข้าวแฮง
หิวตัว ไม่ยินบ่
หิวข้าวแฮงย้านหมู่ขึ้นร้องเพลงก่อนก็เลยฟ้าวนำหมู่เพิ่นว่าเข้ารถตอนประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มเพิ่นมาฮอดประมาณอั่น5 ทุ่มกว่ามาเที่ยงคืนผมสิขึ้นเวทีพอดี สุดยอดบ่ล่ะพี่น้องว่า
บ่ไกลหรอกทำนี่
บ่ไกลว่าส่ำนี้ขากลับจ่ายเองนะค่าแท็กซี่ <laughs> หมู่ข้อยมาหา เมื่อคืนนี่ก็ไปเล่นอยู่อั่นคำเขื่อนแก้วหมู่สมัยเรียนอยู่เขืองในก็ไปหาสามคนเอาเงินไปให้ผู้ร้อยดีใจบักคัก เออ ดีใจบักคักว่าได้พ้อหมู่มันยากเลยนะ อายุเราป่านนี้แล้วเนาะต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงาน มันยากมากเลยที่จะเจอเพื่อนสมัยเรียน แล้วก็สมัยแบบว่าเป็นเด็กน้อย
มากัน60กับ70กับพ้อกันอยู่โรงพยาบาลแล้วกูว่า <laughs> ไปเฒ่าไปหนาซะ
คัน60 70บ่ได้พ้อกันอยู่โรงพยาบาลพ้อกันอยู่วัดเที่ยเดียว ไปส่งแต่การให้กัน
แก้เขาเมียมเลยดิ
หน้าคือกันบ่เอาพี่น้องว่ามึงลองหันหน้าไปตรงๆเบิ่งลองหันหน้าไปตรงๆเบิ่ง
จะว่าไปแล้วบ่หมอนี่ไปแล้วไปขายทันนี่
อันที่เราลงคลิปนายอั่นนายเอนั่นล่ะมีคนนั่นบอกว่า แอดดี้น่ะเฮ็ดคอนเทนต์ที่จริงมันบ่แม่นหมู่กันอีหลี เอาบัตรประชาชนมาให้เพิ่นเบิ่งนะบ้านเลขที่โอ๊ยบ้านธาตุน้อย
ที่8หมู่7
ตำบลธาตุน้อยหมู่7หมู่เดียวกันพร้อม บ้านเลขที่ใดเกาะ
ที่8
48เอากูคือบ้านเลขที่10เขานับขึ้นไปเทิงๆบ่
บ่รู้คือกันนะ
นับขึ้นไปเทิงๆวัดพู้นบ่
เดี๋ยวจะจดก็ต้องว่า
กินข้าวกินน้ำแหน่เด้อตะกี้ก็จ่อยส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอจ่อยส่ำนี้ล่ะ พี่น้องเพิ่นถามว่าเอาลูกเอาเมียไป
เอามาใหญ่บ่
โสดก็ว่ายังโสดหาอยู่ไอ้
หาอยู่
<coughs> คลิปนายมีคนกดไลก์ตั้ง5,000ไลก์พู้นเดะ
ไป
เออ <laughs> เพิ่นก็เบิ่งคลิปเพิ่นดู๋ดู๋เพิ่นก็คิดฮอดเรา ก็เลยมาหาเรา
หิวข้าวติอันนี้
มาฮอดว่าหิวข้าวว่าซั้น กูจักสิให้กำลังใจไผกันแน่จักหมู่มาให้กำลังใจข้อยหรือข้อยมาให้กำลังใจ <laughs> ขอบคุณร้านอีสานกองแก้วครับผมนะครับเป็นครั้งที่2นะครับ แยกกำนันแม้นกัลปพฤกษ์ เป็นรอบที่2ที่อดีตได้มาแสดงอยู่นี่ นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงบ้านแม่ฮักที่มาให้กำลังใจ นั่งเหงานอนอยู่ทางในมาตั้งผู้ลางคนมาตั้งแต่2 ทุ่มมาท่าเรา นั่งเหงานอนทางในตอนนี้อั่น เพิ่นบ่รู้นะว่าเราเล่นจักโมงอะนะปกติคันมาเล่นอยู่ผับเนี่ยมันสิประมาณเที่ยงคืนหรือตี 1ประมาณนั้นนะ แล้วแต่ลูกค้าบางเที่ยก็ท่าลูกค้าให้หลายก่อนเราก็จั่งขึ้นจั่งซี้แหม เออแต่อั่นแม่ๆบางคนเพิ่นมาท่าตั้งแต่2 ทุ่มนั่งหาวนอนกันอยู่ทางใน <laughs> ยามใดจะขึ้นยามใดจะขึ้น เออขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่พี่น้องมาให้กำลังใจกันที่พี่น้องยังมาหากันนะครับบ้านแม่ฮักแอดดี้ ธันเดอร์ ผู้ใดอยาก พูดคุยกันใกล้ชิดกันมากขึ้นทำความรู้จักกันมากขึ้นก็ เข้าไปอยู่ในกลุ่มบ้านแม่ฮักแอดดี้ ธันเดอร์ก็ได้ครับผมนะครับยามมีการมีงานเพิ่นก็สิพากันไปเป็นกลุ่ม ไปเที่ยวไปทำบุญก็สิพากันไปเป็นกลุ่มนะครับเราก็สิได้รู้จักกัน หลายขึ้นเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับเรื่องราวดีๆนะครับ โลกกลมหรือพรหมลิขิต คันมากรุง
มาเด้อมาเด้อกิน
รอบที่แล้วคือบ่ไปหาเราเรามาเที่ยวทั่วกรุงเทพ3มื้อ
ฝนตกบ่แม่น
ฝนตกฝนตกก็เลยบ่ไปติ
บ่แม่นไปฮอดเสรีไทยโทรหา
บ่แม่นหรอกเพิ่นเข้ารถ4 ทุ่มแม่นบ่ ก็เลยอั่นเที่ยสิแล้วเวียกแล้วหยังก็เลยบ่ได้พ้อกันจักเที่ย
แม่น หาเงินเนาะชีวิตต้องสู้คือว่าล่ะติ
ชีวิตต้องสู้ นี่ล่ะคนบ้านนอกในเมืองกรุงชีวิตต้องสู้เราก็สู้คือกันเพื่อน สู้คือกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่กันเนาะนะครับ เอาบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศนี่แหละ มางานนะครับ อยากให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นได้เบิ่งมิตรภาพดีๆนะครับ ยังคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่ากับเพื่อนรัก
กินยังบ่เขานี่
บ่ <laughs> กินมาแล้ว เอาสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ดีครับ
ขอบคุณหลายๆฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพจแอ็ดดี้ ธันเดอร์ให้นำแน่เด้อครับ ตอนนี้มันละเมิดลิขสิทธิ์มาแล้ว เพราะว่าเปิดเพลงใส่ไลฟ์สด <laughs> เออ มันปิดกั้นแหน่จักหน่อยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์หลายๆแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ